โอ้ เอามาเลี้ยงจักมือนะครับตัวนี้ฮะ หามือแล้วบ่ โอ้ ครับ โอ้ทราบข่าวได้ยังไงว่าเขาเขาขาย คือบอกกันบอกกันปากต่อปากเลยบ่ ว่าเขาขายหาปัญหาได้ พอทราบข่าว ตัดสินใจยังไงอ่ะจังจังเปี่ยวมาเลี้ยงเลย ไปเบิ่งก่อนบ่ข้างใน โอ้เป็นเป็นของพ่อค้าควายบ่เนี่ย โอ้เลยไปซื้อต่อจากพ่อค้าควาย อันแถวบ้านเฮานี่มีตลาดงัวควายอยู่บ่ อ๋อมีแต่วาริน เออ ก็เลยมีเงินอยู่หมื่นหนึ่ง ไปต่อเขาอ่าหาพันหาบ่ เออ กำเงินไปหมื่นหนึ่ง ทอนมาสี่พันหา ปาดโถ ครับพอซื้อเนาะ อายุหกเดือนครับอายุหกเดือน ค่อยน้อยนะครับบักเทิกน้อยนะฮะ เออ มาอยู่น้ำเพิ่นในหกมือหามือหกมือนี่ เพิ่นไปย่างตลาดควายฮะ เขาขายแม่ไปเขาบอกลูกนะครับเพิ่นเลยไปขอซื้อลูก มาเลี้ยงนะครับไปเป็นควายน้อยนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังดูแลอยู่ เลี้ยงอีกจักปีก็ว่าจังสิใหญ่ อีกหกเดือนก็ขึ้นขึ้นใหญ่แล้ววะ
ปีนึงกูได้จักเป็นส่ง
เออจังหูส่งมาว่าอัน
เออ ยังเป็นน้อยเป็น
โอ้
ค่อยน้ำนมอยู่
อันนี้ยังเป็นเอินอยู่น้ำนมอยู่แห่งบ้านออกนมอยู่ เออ
เลี้ยงปีนึงผม
เออแต่ว่าเฮาออกนมแต่หน่อยมันสิใหญ่บ่ล่ะ คิดว่า
มันก็กินยาดี
กินได้
กินว่าดีวะ
เออ
ก็เดินกินยา
เออ กินหญ้าอยู่เนาะ เออ
ไปจุงมาเขาเบิ่งว่าเขาแต่เขาบ่ไปเขาห่อนเขาก็
เอานี่ครับควายหน่อยตัวละหาพันหาครับพี่น้อง โอ้
นั่นนี่เลย
ขายหกพันทวนมาครับ
โอ้ย
ยังไง
ผมว่าสวนเอาบางทีด้านนี้
หกพัน
นี่หกพัน
โอ้ขายเจ็ดพันทวน
เจ็ดพันห้า
โอ้เจ็ดพันห้า โอ้ควายคนขายเจ็ดพัน ขายเจ็ดพันห้าเหรอ
เอามาส่งเลยเจ็ดพัน
โอ้ควายแม่สาวอายุสามปี
ดีกว่าเนี่ย
สามปีกว่าแล้ว ลูกนึงแล้ว
เออไม่ห้าว่าได้
โอ้
ไม่ได้มาเป็นห้า
เออ ก็พอดีจะเอาอันแดงเอามาไว้ให้ตัวนี้เด้ เอามาไว้ให้ตัวนี้เด้ตัวนี้ไม่มีแม่พอดีเด้
ตัวนี้ตัวนี้มีแม่พอดีว่ะ
เออดิ
ลูกมันก็ซ้ำเนี่ยขายไป
ขายเจ็ดพันห้าครับพี่น้องพูน ควายแม่สาวนะครับอายุสามปี เพิ่นขายลูกเพิ่นไปบ้านมาก่อนเนี่ยเพิ่น สิมาขายแม่ให้เจ็ดพันห้าตอนนี้ นะครับ ผมก็ได้บายอย่างไรอยู่ตอนนี้ ไปเอาเงินขายทองไปซื้อ
หมานบ่หมาน
เพิ่นมาเพิ่นลดได้เจ็ดพันเพิ่นมา
กล้วยแม่ลูกก็ดีนะนี่แม่นี่ไง
แม่ลูกบ่ยัง
เอาไหมอาแดงเอาไหม เจ็ดพันห้า
โอ้ย
ลดได้หกพันห้า
มีแล้วนี่เขาแม่แดงได้แล้ว แม่แดงคนมีแล้ว
เอาไปพ่อลงซีแรกเอา
โอ้ยอย่าชอบมา
โอ้พวกยาหรอกพวกมันสูบอยู่
พูดควายเพิ่นอยู่ทั้งผลฮะ บอกให้ย่างไปเบิ่ง
ก็ได้ดีแล้วแม่
เจ็ดพันห้าควายอายุสามปีหัวจะได้ลูกหนึ่งนะครับ
ไอ้แม่ลูกขายลูก ไม่ไม่เถามัน
กล้วยไผ่อ่ะ
โอ้โหครับ มันขายไปสาวได้หมื่นหนึ่งผมทำเหมือนแม่นี่ครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยลูกชายคือเพื่อเราเรา
ผมนอนซาซาเห็นบอกผมนั่นมันบังต้นไม้อยู่
อัน อ๋อเห็นบ่ครับบางต้นไม้อยู่บ่ เออ
ย่างผมก็เห็นเลยย่างเป็นเพื่อนพอหนก็เห็นแล้ว
อ๋อ เจ็ดพันห้า
โอ้ทางชูกันแล้วสิล่ะ ดีบ่
โอ้แดดฮ้อนครับพี่น้อง มาสิย่างให้เบิ่งควายที่ไก่เหรอ โตเจ็ดพันห้า โอ้ถือว่าถืออยู่ได้ผมมาเนี่ย ถือว่าถืออยู่ สิย่างไปเบิ่งอยู่ดอก พูดพูดพูด เห็นหลังไอ้ไว้อยู่ ตัวนี้หาปัญหาพันซื้อบ้านเนี่ย ซื้อมาบ้านก่อน เออเสียงตัวละ หูจังเลย ดีค่อยเถิกฮะ อุ๊ อุ๊ อุ๊อุ๊ อุ๊ หาพันหาครับตัวนี้ฮะซื้อมาฮะ
ตัวนี้หาที่หาตัวนี้
อ๋อ
มันบ่พอใจปานใดดอก
ตัวนั้น ว่าอยากไปเบิ่งอยู่
มันจะได้ยางว่ามันหอมเลย
เออมัน เจ็ดพันหาอายุสามปีเนาะ
สามปีแล้วได้ลูกหนึ่งแล้ว
เออ ในลูกหนึงแล้ว ว่าจะขายลูกไปสิขายแม่บัดนี้
ผ่านมา
โอ้คือไก่เหรอ
ไปไหน ไปก่อน
ไกล
บ่ไกลก็ทางแล้วมัน หอน
เดี๋ยวเห็นนี่
เราแต่หน้าแตนน่ะบ่ว่ามัน
นี่ครับควายตัวละหาพันหาครับเพิ่นซื้อมาเมื่อวานโอ้ ช่วงนี้ ราคาถูกเนาะ หาพันหานับเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นมาถามขายอีกเจ็ดพันหาครับ อันนั้นต้นสามปี ตัวนี้บ่ถึงสามปีครับแต่ว่า ควายน้อย
มันก็แก่ราคาเป็นแสนด้วยครับ
นี่ครับ หลักพันกะซื้อได้ครับควายตัวนี้ถูกหลาย ถ้าผมอยู่บ้านนอกคอกหน้านี่ผมสิซื้อไว้อยู่ดอก แต่ว่าอยู่กรุงเทพ
ห้าพันห้าดิน
เออจักปีครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ หกเดือน
หกเดือนมาตัวเนี้ย โอ้หกเดือน
ประมาณนี้ละบ่เกินหกเดือนกว่าตัวนี้
อ๋อตัวนี้หกเดือน โอ้เดี๋ยว หกเดือนหกเดือน
น้องก็ใส่มาให้นี่นะ
อายุประมาณหกเดือนครับ
มันเห็นเปล่าสวนเข้ามันหน่อยมันหน่อยมันใหญ่กว่านี้
ค่อยหน่อย
พอเก่าจูเนียร์คนนี้เก่าจูเนียร์ เก่าจูเนียร์
โอ
เก่าจูเนียร์
้ นี่ครับ ตัวละห้าพันหาครับอายุหกเดือน
เอาที่สามปีมา
ตัวหนึ่งเพิ่นสิขายเจ็ดพันหาครับทั้งคุณ อายุสามปีห้วยแม่
เห็นเหมือนตามันเป็นหยังไปเห็นเด็กมานั่งอยู่นี่หุ่นหุ่น
แต่ว่า
จ้างเขามาหนีเห็นกล้วย
พ่อซื้อครับผมว่า
ดึงเพื่อนออกจากนี้
พ่อซื้อหลายเพราะว่า
เห็นกล้วย
ผู้ใดหางัวหาควายมาเนี่ยเนี่ยเพิ่นเอามาขายให้นี่พ่อซื้ออยู่ดอก บ่ซื้อ
อ้วนอ้วนอ้วนสีก็ยังอ้วนไม่ได้กินเห็นกิน
ถึงหมื่นฮะซื้อ
เบิ่งในบ้านเขาเลย
หลักพันหนึ่งนะครับ
โอ้ยไอ้กูมึงเล่าเขาผี ยาเส้นหนึ่งก็มีหน้าเพิ่น
ห้องหาแม่ครับตัวนี้ฮะ
เรื่องเงินสามสี่ตัวก็เขาว่า เอาไว้ว่า แจกของคนเขาวนกันหมดหลายหนึ่ง
ลองเล่มยาฮะ ไม่น้อยหกเดือน
ว่ามันจะขายแน่ซื้ออะไร เราสองหมื่นบาท
ควายน้อยปักเทิกน้อย ห้าพันห้า อืมบ่แค่ตัวไหน
เดี๋ยวก็ไม่หลายใช่คนพวกหมื่นพวกแสน เอาสองหมื่นคือพอหลนยังว่าเสียวหลาย
นี่ครับโอ้กินยาดีครับค่อยหน่อย
รุ่นนี้มุ้ยตายทั้งหมดขาว
อายุหกเดือนเพิ่นซื้อมาหาพันหาครับ
มันไปขาตาย
ช่วงนี้ใครมีเงินมีทองก็หาซื้อไว้ครับ
ขายาก กินยา
ถือหลาย หลักพันก็ได้เอามาเลี้ยงแล้ว ตะเกาดิทำนี่เขาเอาขายแพงมาตะกอน
เดี๋ยวปีพอมาที่แดงหมื่นเด่น
อ๋อเป็นหมื่นยืนบ่
ไม่ทำเป็นหมื่นเนี่ยผมปีนั่นเลย
เออ
โอ้ยนักพันไม่ดังหมื่นเด่นเอาไปขายไปนี่เตะก็ตายตัวตอนสองหมื่น เจ๊จอยก็ถึงหน่อย สองหมื่นปลายสองหมื่นสอง
เออ
มีคนมาขาที่เด็ก
ตอนนี้ ตอนนี้มันก็เถียงหาจะเลี้ยงว่าควายไปยังก็เถียงนะ
คือตัวรัฐบาลได้ยกไปเที่ยวต่างประเทศ
นายกกันไปเที่ยวไปซื้อเอาอัน
โอ้สนใจเกษตรกร
อัน รถถังไหน
อ๋อ
ดูเนี่ยคือกรเลย
นี่นี่ง่ายของเรา
เอาอย่าไร
ขายขายสองหมื่นนี่หมด
ดูครับเชื่องมากเลยครับเชื่องมากเลยอ่ะ นิ่ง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 
ไงเนาะ มันขาดหัวเรื่องไง สองหลักถ้ามันกินเหมือนคนหาหัว
เอาห้องหาแม่อะไรบัดนี้
ผมมาถ่ายตัวเดียวตัวกูไปถ่ายเอาดิ
ฮ้อนแดด
เนี่ยโอเค
จบง่ายได้เหรอถ้าเราไปเปิดเราก็จบเลย
พ่อซื้อบ่ละพอตัวนี้หาพันหานี่เขาจะเบิ่ง ฮะ เออ
โอ้ชื่อ
กล้วยงาม
เดือนนึง
พ่อบ่ได้ยินข่าวบ่
เก่าเสียด้วย
ว่าเพิ่นก็จะขาย
เบิ่งให้แล้วป่ะพาเข้าไป
บ่ได้ยินข่าวบ่ ว่าเพิ่นขายหาพันหานี่ตัวนี้
เย็นอยู่
เออ บ่อยากซื้อไว้เนี่ยบ่
จะซื้อไว้อยู่ มันหยามแนวเดียวที่
เออ อยาก อยากหลายอย่างเนาะ
หยามแนวเดียว อันนี้เขาขึ้นมาละ
ดีครับห้องหาแม่แล้วครับ
เป้าเงินอีก
เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหาเงิน
แดดร้อนๆแหว่
โอ้ยไข่มันยัง
อือ อือ
แล้วพี่พ่อไปไอ้ส้นค่อยจะส้น
อือ ห้องหาแม่
มีส้นเหรอ
ส่วนยางคน
แล้วพี่คอมเราบอกให้ไปเบิงถ้ามาเบิงเราก็จบเลยวะ ให้บอกเธออย่าว่าไปบอกสื่อว่า
เบิ่งเบิ่งย่างไปข้าวเดียว
โอ้บักหลาโอ้ยแดงควายเพิ่นฮอน
พอดีว่าเป็นแม่ตัวนี้
นี่ตัวมันหาพัน
นี่หาพันมาเนี่ย
หาพันหาพันเท่าไหร่ตัวนี้
หาพันหา อยู่หกเดือน
แม่ก็ขายดีจากกันมันโอ้โหโจน <laughs> ไว้คือจอยแท้ คนแม่เห็นแล้ว เฮ้ยแท้เลยมามามาแต้ม
อ้าวเดินตามมาทำไมเดินตามมาทำไม อ้าวนี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งควายน้อยครับ ตัวละหาพันหา
เขาไปได้เพื่อนคนเลยอ่ะ
พ่อซื้ออยู่นะครับ